สัญลักษณ์วันคริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
พวกเราร้องได้เพราะมากเลย เดี๋ยววันนี้มาช่วยกันจัดบ้านรับเทศกาลคริสต์มาสกันนะ โอเค
โอเค
แล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เราก็มาดูสัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาสกัน มีดังนี้ หนึ่ง ต้นคริสต์มาส เราจะเลือกต้นไม้ตระกูลต้นสน เพราะมันเป็นพืชไม่ผลัดใบและมีสีเขียวตลอดทั้งปี ในสมัยโบราณนั้นต้นคริสต์มาสหมายถึงต้นไม้ในสวนสวรรค์ ซึ่งอาดัมกับเอวาไปหยิบผลไม้มากิน และทำบาปไม่เชื่อฟังพระเจ้า และพระคัมภีร์ได้เปรียบพระเยซูเหมือนต้นไม้แห่งชีวิต และหมายถึงความชื่นชมยินดีและสามัคคี และมีแสงเทียนที่ส่องสว่างในความมืด ให้ต้นไม้นั้นเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวในเทศกาลคริสต์มาส โดยในช่วงศตวรรษที่ สิบหก มาร์ตินลูเทอร์ ผู้นำคริสตจักรชาวเยอรมัน ได้ริเริ่มประเพณีตัดต้นสนมาประดับภายในบ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และยังจุดเทียนหลายเล่มเป็นรูปพีระมิดไว้ตลอดคืนคริสต์มาส โดยมีดาวของดาวิดที่ยอดพีระมิด และการตกแต่งต้นคริสต์มาสนี้ ก็แพร่หลายไปสู่ประเทศอื่นๆ และถูกปรับโฉมให้สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไป หุยตื่นเต้นอยากจัดแล้วเนี่ย ใช่ สอง พวงมาลัยคริสต์มาส จะเป็นพวงมาลัยที่ถูกร้อยด้วยโบสีแดง ซึ่งแสดงถึงความรื่นเริง และใบไม้สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่เป็นนิรันดร์ แสดงถึงความมีศรัทธาต่อวันประสูติของพระเยซู และรูปร่างวงกลมของพวงมาลัย เตือนใจให้ระลึกถึงมงกุฎหนามที่อยู่บนศีรษะของพระเยซูในช่วงเวลาที่ชาวโรมันได้หัวเราะเยาะและล้อเลียนพระองค์ว่าเป็นเสมือนกษัตริย์ของชาวยิว และในสมัยยุคกลางเป็นยุคมืดของชาวยุโรป ชาวบ้านเชื่อว่าพวงมาลัยคริสต์มาสในส่วนที่เป็นสีเขียวสามารถช่วยป้องกันบ้านเรือนจากพลังอันชั่วร้ายได้ และผลสีแดงของต้นฮอลลี่ถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คอยขับไล่พวกแม่มดให้ออกจากบ้านไป และต้นฮอลลี่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลคริสต์มาสและนำความโชคดีมาให้ผู้ที่จัดทำพวงมาลัย โอ้ยงั้นฉันทำเอง ฉันทำด้วย อย่างที่สาม ต้นฮอลลี่ เป็นไม้พุ่มเตี้ยที่ชอบอากาศหนาว ผลของต้นฮอลลี่จะมีสีแดงคล้ายเลือด แต่มีพิษ ส่วนใบเป็นรอยหยักคล้ายหนามแหลมคม สีเขียวชอุ่มเป็นสัญลักษณ์ถึงการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ สีแดงสดของผลต้นฮอลลี่เป็นสัญลักษณ์หยดเลือดของพระเยซูที่ไหลลงบนไม้กางเขน สีเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มีต่อพระเจ้า และใบที่มีหนามของต้นฮอลลี่ เตือนใจชาวคริสต์คิดถึงมงกุฎหนามที่ชาวทหารโรมันได้วางไว้บนศีรษะของพระเยซูคริสต์ ห้า ระฆังวันคริสต์มาส เสียงระฆังคือการเฉลิมฉลองให้กับการกำเนิดของพระเยซู ชาวคริสต์ได้มีการเฉลิมฉลองโดยการตีระฆังเพื่อป่าวประกาศถึงงานรื่นเริงที่จะมีขึ้น และถูกนำไปใช้ประดับตกแต่งในการ์ดวันคริสต์มาสบนต้นคริสต์มาสอีกด้วย เออ เดี๋ยวเราหาระฆังมา หก ดาวคริสต์มาส ในวันที่พระเยซูประสูตินั้น โหราจารย์ได้มองเห็นดาวลักษณะพิเศษที่มีความสุขสว่างกว่าดาวทั่วไป ชาวคริสต์จึงถือว่าดาวคือสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์ของพระเยซูเจ้า อืม อย่างนี้นี่เอง เจ็ด ของขวัญวันคริสต์มาส ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี จะมีการแลกเปลี่ยนของขวัญในวันคริสต์มาส โดยได้อิทธิพลมาจากประเพณีโบราณของชาวโรมัน เป็นเทศกาลบูชาเทพดาวเสาร์ เทพแห่งกาลเวลาที่จะบันดาลความอุดมสมบูรณ์ ความสงบสุข และความเจริญให้กับอาณาจักร ทุกคนจะหยุดงานแม้แต่ทาส ให้ทุกคนแต่งกายสวยงาม และมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ อย่างตุ๊กตา เทียนไข นกตัวเล็กๆ เอามาแลกเปลี่ยนกัน และมีงานสังสรรค์รื่นเริงตลอดทั้งสัปดาห์ ต่อมาชาวคริสต์รับประเพณีนี้เข้ามา ด้วยความเชื่อว่าการให้ของขวัญนนี้เกี่ยวเนื่องกับการเฉลิมฉลองในการประสูติของพระเยซูที่เกิดมาเพื่อชำระบาป และเป็นเทศกาลที่นำสุขสนุกสนานมาสู่มวลมนุษย์ สนุกจริงๆด้วยแหละ ตั้งแต่เด็กๆเลย ฉันชอบงานวันคริสต์มาส ฉันก็ชอบเหมือนกัน แปด ดอกพอยเซเทีย หรือดอกไม้คริสต์มาส มีตำนานว่ามีเด็กสาวชาวไร่จนๆคนหนึ่ง เกิดความวิตกกังวลถึงของขวัญที่จะนำไปมอบให้แก่พระแม่มารีในวันคริสต์มาสอีฟ เพราะเธอไม่มีอะไรเลย เธอจึงเดินไปตัวเปล่า ระหว่างทาง เธอได้พบกับนางฟ้าตนหนึ่ง บอกให้เธอเก็บเมล็ดพืชเอาไว้ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมล็ดพืชนั้นได้เจริญเติบโตกลายเป็นดอกไม้สีเลือดหมูสดใส ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดอกพอยเซเทียก็ได้รับความนิยมใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งภายในโบสถ์และในบ้านช่วงเทศกาลคริสต์มาส ว้าว ปาฏิหาริย์จังเลย ช่วงเทศกาลคริสต์มาส ดอกพอยเซเทียก็เกลื่อนเมืองไปหมด เดี๋ยวเราต้องไปหามาบ้าง โอเค ดอกกุหลาบคริสต์มาส เป็นพืชในตระกูลบัตเตอร์คัพไม่ใช่ดอกกุหลาบแต่อย่างใด ตำนานได้เล่าถึงคืนที่หนาวเย็นของเดือนธันวาคม ในช่วงที่พระเยซูประสูติ โหราจารย์สามท่านกับคนเลี้ยงแกะได้เดินทางมาด้วยกันเพื่อเข้าพบกับพระเยซู ระหว่างทางพวกเขาได้พบหญิงเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ได้เห็นของขวัญที่ทุกคนนำมาถวายให้กับพระเยซู แต่เธอไม่มีอะไรจะให้ เธอจึงเศร้าใจจนน้ำตาไหล นางฟ้าผู้ซึ่งเฝ้ามองอยู่มองเห็นจึงเกิดความเห็นใจ ได้บันดาลให้เกิดดอกไม้สีขาวน่ารัก มีสีชมพูอยู่ตรงปลายกลีบ โผล่ขึ้นมาจากใกล้เท้าของเธอ นั่นคือดอกกุหลาบคริสต์มาส เพื่อเป็นของขวัญให้กับพระเยซู ว้าว ตำนานดอกไม้เนี่ย น่าสนุกทั้งนั้นเลยเนอะ ใช่ นี่ครบแล้วใช่ไหม งั้นเราไปจัดบ้านกันเลยดีกว่า ไป แท้แด จัดเสร็จแล้ว ใช่ ถึงจะมีไม่ครบ หาได้เท่านี้ แต่ก็สวยมาก บ้านเราสวยที่สุดเลยนะเนี่ย เป็นวันคริสต์มาสที่สวยมากนั่นสิ
นั่นสิ